มันเริ่มจากของขวัญวันเกิดชิ้นหนึ่ง กล่องดนตรีไขลานรูปบ้านตุ๊กตา ตอนแรกก็ไม่มีอะไร ผมชอบมาก ดีใจที่เพื่อนสนิทอุตส่าห์หามาให้ มันดูเก่าๆ เหมือนของสะสมอะไรทำนองนั้น แต่เพลงที่มันเล่นก็เป็นเพลงกล่อมเด็กที่คุ้นหู 2-3 วันแรกทุกอย่างก็ปกติ ผมไขลานฟังก่อนนอน มันช่วยให้หลับสบาย แต่คืนหนึ่ง ตอนตี 3 เป๊ะ เสียงเพลงนั้นก็ดังขึ้นเอง แก มันอาจจะไขลานค้างไว้หรือเปล่า เพื่อนผมถามอย่างไม่ใส่ใจ ตอนที่ผมเล่าเรื่องนี้ให้ฟังในวันรุ่งขึ้น ผมเองก็คิดแบบนั้น แต่พอไขลานจนสุดแล้ว มันก็ยังดังขึ้นทุกคืน ตี 3 เป๊ะ ผมเริ่มไม่กล้าเข้าใกล้กล่องดนตรีนั้น วางมันไว้ในห้องเก็บของ ล็อกกุญแจอย่างดี คิดว่าจบเรื่อง แต่คืนนั้น เสียงเพลงนั้นกลับดังมาจากในห้องนอนของผม ผมค่อยๆ แง้มประตูเข้าไป ในความมืดสลัว ผมเห็นมัน กล่องดนตรีที่ควรจะอยู่ในห้องเก็บของ วางอยู่บนโต๊ะข้างเตียง และเพลงกล่อมเด็กก็ดังคลอเบาๆ ผมรีบเดินเข้าไปคว้ามัน แต่พอสัมผัส กล่องดนตรีก็หยุดเล่น เงียบสนิท ผมตัดสินใจเอาไปทิ้ง ทิ้งลงแม่น้ำเจ้าพระยา คิดว่าเรื่องคงจบ จนกระทั่งเมื่อคืน ผมได้ยินเสียงเคาะเบาๆ ที่หน้าต่างห้องนอน พอลุกไปเปิด ไม่มีใคร แต่ตรงพื้นมีตุ๊กตาตัวหนึ่งเปียกปอนด้วยน้ำ และจากปากของมันมีเสียงเพลงกล่อมเด็กดังแว่วมา เคยเจออะไรคล้ายๆ แบบนี้ไหม ฝากเล่าไว้หน่อยครับ ถ้าฟังแล้วรู้สึกหลอน อย่าลืมติดตามหลอนติดหูนะครับ ตอนต่อไปอาจยิ่งกว่านี้